โอ้โหเอาละค่ะขอต้อนรับนะคะนักแสดงจากละครเรื่องเศรษฐีข้างเขียงสวัสดี
ครับ สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หนุ่มต้นวันธงชัยกับกรีนอัษฎาพร
ค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกับผลงานละครเรียกว่าเป็นเรื่องแรกในชีวิตของทั้งคู่เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องแรกของทั้งคู่เลยค่ะ
อืม
แล้ว
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าดีใจแล้วก็ประทับใจต้องขอบคุณหลาย ๆ คนที่ให้โอกาสเราทั้งสองคน
ออกเป็นนางงามตลอดเลยนะ
เป็นนะ
เอาตอบแบบต้นบ้างเป็นยังไง
อ้าวก็จริงๆจริงๆแหมเล่น
ก็ รู้สึกชอบครับผม
ครับ
เราได้ฮะไม่มีเลยชอบเมื่อกี้ก็คือเราเหมือนเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการทำงานด้านนี้ปกติรักร้องเพลงไง
แบบ
ครับ
ก็ได้มาอีกอย่างหนึ่งพอมาแสดงก็ต้องอีกอย่างหนึ่งใช้พื้นฐานคนละอย่างกันครับ
อ่า ครับ
แล้วละครแนวนี้เนี่ยมันเป็นละครออกแนวไหนอะถึงได้ชอบ
แนวไหนครับต้องกินครับ
เออ
ค่ะละครก็จะเป็นแนว comedy ฮาๆขำๆอะค่ะ
ครับ
เออ
แต่คือบางคนอาจจะดูผ่านๆว่าเอ้ยเฮฮาตลกขำขันแต่ความจริงมันสอดแทรกข้อคิดแล้วก็แบบ
ครับ
สาระน่ารู้หลายๆอย่าง
ใช่มันในเรื่องด้วยคือแบบการสู้ชีวิตความอดทนพยายามอะไรเงี้ยครับ
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้ทั้งสองคนต้องประกบคู่กับพี่บีมแล้วก็น้องโฟด้วยเขาสอนเคล็ดลับอะไรให้บ้างครับ
ใช่
ถอนแค่นั้นแล้วครับ
เรื่องนี้
กีนอะส่วนใหญ่
โยนตลอดเลยโยน
กีนจะเข้าฉากกับพี่โฟบ่อยค่ะถ้าเคล็ดลับอะไรเขาจะสอนเรื่องพวก
ครับ
mark พวกกล้องอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่า
มาร์กหน้าตอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ mark จุดว่าเราต้องยืนตรงไหนอะไรอย่าง
เย็นๆฮะ อ๋อแล้ว
มาจุดยืน
งี้
ครับ
แล้วคือเรายังไม่เก่งเขาก็จะบอกว่าเราต้องทำตัวยังไงเขาจะคอยบอกว่าเออตรงนี้นะต้องเถิบไป
ครับ
นี่มีฉากต้อง
หน่อยได้ไหมบางเขา นี่
อะไรเนี่ย
มักหน้ามักหน้า
มักหน้าเมื่อกี้
มาร์
ไง
มักหน้า
กผมด้วย
หมักผมด้วยอ่ะถามต้นมันดีกว่าเห็นบอกว่าถึงแม้จะเป็นเรื่องแรกเนี่ยแต่ก็ได้แสดงฝีมือเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าฉากอารมณ์ตลกดราม่า
ครับ อืม
นี่มีฉากตุ๊ดกับพี่บีมไหมครับผม
อ๋ออย่างเงี้ยเล่นยังไง
คือเราต้องปลอมเป็นตุ๊ดกันโอ้โหวันแรกเจออย่างนี้เลยครับคือเราเล่น
นัวเลยนะ
วันแรกก็เล่นฉากนี้เหรอ
ก้อยนิ้ว
วันแรกเลยแรกๆเลยต้องอย่างนี้
นิ้วก้อยเด้งเลยเหรอ
วันแรกเด้งเลย
เลยคือเหมือนเป็นพนักงานไปเป็น
ดูเป็นเกาหลีนะ
เออ
พนักงานแต่งตัวดีแต่ว่าเป็นพนักงานแบบว่าทำนวดนะครับ
อ่า
อ๋
ครับ
นวดให้คนที่มาอยู่ในห้องน้ำอะไรอย่าง
อ
อ่า
เงี้ยคือเรา
แล้วเป็นยังไงอะไปได้แบบว่าเหมือนทดสอบฝีมือหลากหลายมาก
เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเล่นตลกอะไรเงี้ยต้องไปเปิดคาเฟ่เล่นตลกกันเพื่อแบบหาคนมาเพราะว่าเรา
ครับ อืมอืม
มายากลอีกอะไรเงี้ยครับหลายอย่าง
อ่า
ผีด้วย
มากที่เราต้องทำปลอมเป็นผีนี่ครับใส่หน้าตาเป็นผี
ครบทุกรสนะ
ครับ จะบอกว่าที่ดูเนี่ยมันมีหลายฉากมากนะแล้วมีฉากไหนที่ต้อนชอบเป็นพิเศษแล้วก็น้องกรีนชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบฉากที่เป็นฉากที่
พิเศษ
teaser ออกไปครับ
อ่า
ที่เราจะต้องดำน้ำ
อ่าครับ
มีหาบ
อะไรเฮ้ยขำเนี่ยมันต้องมีอะไร
ฮะ
ทำไมอ่ะต้องมีอะไรมีรับลมคมใน
แน่เลยหมายความว่าไงคะน้องกรีนหมายความว่าไง
เพราะว่าคลองนี้เป็นคลองแห่งประวัติศาสตร์ครับผมไม่ว่าจะเป็นต้นกับพี่บีม
ครับ
ครับ
ในบทคือเราต้องดำน้ำ
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
อะไรเนี่ย
ต้องอันเนี้ย
ใช่
เนี่ยเหรอ
ค่ะ
ต้อง
โอ้โ
ไปดำน้ำไปดู
ห่วงยางลูกเป็ด
ห
สาวๆอาบน้ำแต่ว่าสาวๆครับกินเขาก็ไม่มีบทแต่เขาก็อยากลงน้ำด้วยมันก็จะมีฉากที่กินเขาพลาดแล้วก็ตกน้ำไปด้วยครับผมไว้ลงไว้เหล็ก
นะ
อ๋อ
เปียกกันไปเบื้องหลัง
อ่า
นี่คือที่ชอบเพราะสะใจใช่ไหมครับ
ตัดใจด้วยคือ
อย่าแกล้งสิ
คนที่อยู่ไม่มีใครช่วยเลยครับ
ไม่ มีสาระเลยไม่ได้แบบว่าชอบบทนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะชอบแกล้งเพื่อน
ฮะ ไม่คือเราไม่เคยคิดว่าชีวิตเราจะต้องมาทำอะไรแบบนี้เยอะแยะ
ครับ แล้วน้องเกณฑ์นะครับชอบฉากไหนครับ
ชอบทุกฉากค่ะแต่ว่ามันมีฉากหนึ่งที่กินต้องค้ำถ่อค่ะฉากนั้นคือแบบก็เราก็ตั้งใจเล่นมากแล้วก็เลยแบบเหมือนพลาดตกน้ำไปอะค่ะอันดับแรกที่คนเป็นห่วงคือไวเลตไวเลตคือแบบว่าหนูโผล่หัวขึ้นมาแล้วก็ไวเลตอยู่ไหนไวเลตไหนก็แบบ
อืม อ๋อดู ดูทุกคนรักจังเลยนะห่วงไว้เลย
ใช่ทุกคนรักมากทุกคนแบบขำมาก
ขึ้นมาโถ ไปเลย
ชะงัก
ไวเลต
ขำไม่มีใครช่วย
กลัวไวเลตเปียกไง
คือตัวเปียกทั้งตัว
ครับ
นางเอกนั่งแฮกๆอยู่ข้างๆไม่มีใครสนใจโถไปเลย
กางเกง
คือต้องเล่าให้พี่เห็นภาพคือแบบพุ่งกับเฮ้ยกินแค่แบบแอคพอนะจะแบบข้ามไป
ใช่ใช่ คือมันมีไม้อะหนูแค่แบบแค่อย่างเงี้ยค่ะแค่ทำท่าเหมือนจะค้ำถอดแต่ว่ามันพลาดไงเราทำแรงไปหน่อยพลืดลงน้ำไปเลย
อ่ะ ทำท่าเหมือนจะ
มันลื่นนะฮะ
จริงๆกะจะข้ามไปอีกฟากเลยจริงๆด้วยโชว์เลย
ว่าไม่ขนาด
น่าสนุ
ว่าเราเ
นั้น
กสนานดี
ล่นกายกรรมมา
ใช่ค่ะ
งานนี้ที่ข่าวว่าพี่ต้นเนี่ยได้ต้องร้องเพลงประกอบละครด้วย
เออนิดนึงนิด
ร้องให้ฟังหน่อยได้เปล่า
โอ้
นะครับ
นึง
ตอนนี้เนี่ยเสียงมันยังไม่ตื่นเลย
อย่ามาไม่ได้มาถึงรายการเราต้องร้อง
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นในสคริปต์มีเขียนด้วยนะว่าแบบอะไรนะ
ครับนิดนึง
อย่า
ขี้
อย่าขี้เกียจ
ขี้เกียจ
เกียจ
ร้องนะต้น
ร้องนะต้น
คือเขารู้นะเนี่ยว่าเราต้องแนวอู้นะเนี่ย
อืม
เพลงอะไรครับมีสองเพลงชื่อว่าเพลงใจไม่หยุดฝันกับเพลงคนที่พร้อมให้เธอ
อ่าเอา
สองเพลงเลยเหรอครับ
มีสองเพลงแต่งไว้สองเพลงแต่ว่า
เฮ้ย
คนที่พร้อมให้เธอ
จะร้องให้ฟังเพลงหนึ่ง
อ่ะ
นะ Happy
ไม่
เจ
Birthday
ไม่ใช่เลย
to you
อารมณ์เสีย
คนทางบ้านเขาเกิดวันนี้ เสียงไม่ดี
อ่ะ
อ่ะแต่ก็สักท่อนหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่ะ
ค่ะ
ให้เธอหมดแล้ว ทุ่มเทไปเพื่อรักทุกๆอย่าง และก็พร้อมยอมหมดใจ อ่ะ
โอ้โห
ทางด้านนู้นเคลิ้ม
เป็นไง
คนที่พร้อมให้เธอคือแบบทุ่มเทให้เธอทุกอย่าง
ครับ พี่เซินเคลิ้ม
อืม
มากๆ
โอเคเป็นยังไงบ้างละครสำหรับการเล่นละครเรื่องแรกแล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างคะตอน
ก็ชอบครับคือเรื่องแรกก็ยังไงก็ต้องชอบอยู่แล้ว คือ
ทำไมเป็นไฟบังคับเหรอ
เพราะว่าไม่มี ช้อยอื่นให้เลือก
ครับ
ว่าเราจะต้องดูเรื่องอะไรมันมีอยู่เรื่องเดียวก็ต้องดู
แต่เขาก็ชอบผลงานละครของเราบ้างใช่ไหมหลังจากที่เห็นแต่ผลงานเพลง
บังคับดู ใช่ส่วนใหญ่ก็จะดูซิทคอมกันเพราะก็คือแบบเล่นซิทคอมด้วยเล่นอะไรด้วยเงี้ยครับ
เอาละค่ะสุดท้ายนี้ทั้งคู่เนี่ยฝากให้ดูละครฝากคุณผู้ชมดูละครนิดหนึ่ง
แล้วกล้องจับมาที่ผม
จริงๆแล้วต้นเนี่ยต้นวันธงชัยอินทรวัฒน์จริงๆแล้วเปลี่ยนนามสกุลมาจากแซ่โบย
แต่ว่า ครับ
ใส่บอย
ทำไม
โบยตลอดเวลา
ทุก
ไม่ปกติน้องกินเขาไม่ค่อยพูดไงเราจะเป็นคนแบบเอ้ยพูดเยอะพูดมากแล้วเขา
อืม
เป็นคนมีน้ำใจแบ่งปัน
เดี๋ยวเขาจะเบื่อแล้วเราก็ต้องให้ซีน้องเขานิดนึงกล้องต้องแพนมาที่น้องกินนิดนึงครับ
อ่ะให้น้องเชิญชวนเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็สำหรับเรื่องละครเศรษฐีข้างเคียงนะคะก็เป็น
ครับผม
ละครเรื่องแรกของเราทั้งสองคนแล้วพวกเราก็ตั้งใจทำงานกันอย่างมากๆแล้วช่วงเวลาที่เราถ่ายทำเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยาวเหมือนกันแล้วคิดว่าได้เลิกงามยามดีที่จะได้
ครับ
on air นะคะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแล้วก็รับชมละครเรื่องนี้นะคะแล้วก็หวังว่าละครเรื่องนี้น่าจะอยู่ในความทรงจำดีๆของทุกคนด้วยนะคะ
นางงามอีกแล้วใช่ไหมครับต้น
เนี่ยเจ้าอาวาสวัดแถวบ้านดูเลิกให้เลยนะไม่ใช่
เป็นคอนเซ็ปต์เป็นคอนเซ็ปต์ตลอด
อ่ะ ออกอากาศวันแรกวันไหนคะ
29 เมษายนครับผม
ครับ
พฤหัสบดีหน้าเอ้ย
ทุกโรง
อ่า
ไม่ใช่ช่อง 3
ฮะ ทุกโรง
เย้
3เท่านั้น
วันนี้เป็นวันที่ผมสัมภาษณ์เหนื่อยที่สุดเลย
อารมณ์เสียอ่ะ ไม่จบแค่นี้เนื่องในว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็หนุ่มต้นเนี่ยมารายการของเราเพราะฉะนั้นเรามี
ครับ มิวสิกวิดีโอแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หนุ่มต้นไม่มีโอกาสอู้แล้วครับ
ครับผม
เพราะว่าเพลงนี้คุณถ่ายไปแล้ว
น้องกรีนเล่นเป็นนางเอก
อ่า
MV ด้วย
อ๋อจริงเหรอไปชมกัน
จริงครับ
นี่
เลยไหมครับกับเพลงรักมุมใหม่ครับ
คนอาจจะจำไม่ได้
อ้าวไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอเพลงนี้เหรอ
เอ้ยรักมุมใหม่เธอ
มาโถเราก็นึกว่าเพลงคนที่พร้อมให้เธอ
อ๋อ
ไม่เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเรียกว่า
เอารักมุมใหม่ก่อนอันนั้นเดี๋ยวกักเอาไว้เป็นละคร
ได้
ถูก
ไปชมกันเลยค่ะ
แปลกใจเหลือเกิน จากคนที่เดินผ่านและไม่เคย ทักทายกัน กลับ เหมือนเราได้ใกล้กัน จากเพียงแค่มองผ่าน กลายเป็นคนคุ้นเคยจากนั้น ก็เกิดเป็นความหวังดี ให้แก่กัน ผ่านเลยนานวันกลับเปลี่ยนเป็นความรัก เธอ สร้างความรักมุมใหม่ เป็นความรักจริงที่ไม่เคยได้จากใคร ฉันดูต่างไปไม่เหมือนกันเธอ สร้างความรักครั้งใหม่ ที่ไม่เหมือนใครให้กับฉันจะขอมีกันและกันทุกวันเรื่อยไป
อ๋อ ก็ฝากแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะพฤหัสบดีหน้านะคะ
ครับ
ชมเศรษฐีข้างเคียงกันด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งต้นแล้วก็กรีนมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
เอาละค่ะ แล้วสำหรับคืนนี้นะคะพวกเราก็ต้องลากันไปแล้วหมดเวลาแล้วนะคะ
หมดเวลาแล้ว
พบกันใหม่วันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่ฉันทำได้ ก็คือใจให้เธอเช่นกัน ที่เรา ผ่านคืนวันที่ดี มาด้วยกัน ผ่านเลยนานวันกลับเปลี่ยนเป็นความรัก เธอ สร้างความรักมุมใหม่ เป็นความรักจริงที่ไม่เคยได้จากใคร ฉันดูต่างไปไม่เหมือนกันเธอ สร้างความรักครั้งใหม่ ที่ไม่เหมือนใคร